เปิดทางรวยวิธีไหว้เจ้าที่ต้อนรับปี 2568 สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านไลสาระ Channel ในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับกัลยาณมิตรที่เคารพความเชื่อความศรัทธานำมาซึ่งปาฏิหาริย์เรื่องของการไหว้เจ้าที่นั้นถือเป็นเรื่องสำคัญที่ใครหลายคนมองข้ามแต่ใครที่กราบไหว้เจ้าที่เป็นประจำอยู่แล้วถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะคนที่เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีไม่เคยมองข้ามการไหว้เจ้าที่เลยเพราะเจ้าที่เป็นผู้ปกปักรักษาคุ้มครองให้ผู้อยู่อาศัยอยู่เย็นเป็นสุขถ้าเราไหว้เจ้าที่อย่างถูกต้องก็จะยิ่งทวีคูณความเฮงได้อย่างเร็วยิ่งขึ้นวันนี้ไลสาระ Channel น้อมนำเสนอวิธีการไหว้เจ้าที่ให้เฮงดังปังรวยลองมาติดตามรับฟังกันครับวิธีการไหว้เจ้าที่สิ่งที่ต้องเตรียมธูป9ดอกและเทียน2เล่มผลไม้5อย่างหรือ9อย่างเตรียมน้ำดื่มบริสุทธิ์จำนวน5แก้วหรือใครที่ต้องการน้ำแดงหรือนมก็สามารถใช้ได้เช่นกันแต่จะต้องเป็นจำนวน5แก้วอาหารคาว5อย่างอาหารหวาน5อย่างข้าวเปล่า5ถ้วยสำหรับตำแหน่งการไหว้เจ้าที่ตำแหน่งที่ดีที่สุดของการไหว้เจ้าที่คือกลางบ้านหรือหน้าบ้านโดยให้หันเข้าหาตัวบ้านหรือใครที่อยู่คอนโดแนะนำให้ไหว้บริเวณกลางแจ้งวันและเวลาในการไหว้เจ้าที่วันที่เหมาะสมกับการไหว้เจ้าที่คือวันสำคัญเช่นวันเกิดวันพระวันธรรมดาเฉพาะวันอังคารและวันเสาร์โดยเฉพาะการไหว้เจ้าที่หากสามารถไหว้บ่อยๆได้ก็จะเป็นการดีแต่หากไม่สะดวกไหว้บ่อยๆแนะนำให้ไหว้ทุก3หรือ6เดือนและช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือ 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกากัลยาณมิตรที่เคารพหลักการไหว้เจ้าที่เมื่อเตรียมของครบแล้วให้จัดวางในสถานที่ที่ต้องการและเหมาะสมชำระล้างร่างกายให้สะอาดทำจิตให้สงบเมื่อถึงเวลาให้เริ่มไหว้และเริ่มเอ่ยชื่อของตัวเองใครที่เปลี่ยนชื่อให้เอ่ยทั้งชื่อเก่าและชื่อใหม่เอ่ยบ้านเลขที่อาศัยที่ทำงานและเอ่ยขอพรจากนั้นถวายเครื่องไหว้ได้เลยท่านผู้ฟังครับความเชื่อการจุดธูป21 ดอกเชื่อว่าเป็นการขอขมากรรมขอโชคขอลาภขอเงินขอทองสมหวัง หรือเพื่อเป็นการเรียกทรัพย์ หากท่านเคยชีวิตติดขัด หรือไม่มีความสุขให้ลองทำ วันนี้ไลฟ์สาระ Channel นำเคล็ดลับที่หลายคนลองทำแล้วเห็นผลทันตา จึงนำมาฝากท่านผู้ฟัง สำหรับวิธีทำ 1. เตรียมธูป 21 ดอก 2. จุดธูปที่ไหน ห้องพักในร่ม ชานระเบียง หรือจะจุดธูปกลางแจ้ง ปักธูปลงในกระถาง หรือลงดินก็แล้วแต่ความสะดวก หลังจากนั้นให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตั้งจิตอธิษฐานให้กล่าวดังนี้ ลูกขออัญเชิญ ครูบาอาจารย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา พ่อเกิดแม่เกิด พ่อซื้อแม่ซื้อ ในทุกชาติ และเทพเทวาที่คุ้มครองตัวเราทุกพระองค์ รวมทั้งองค์มหาเทพ มหาโพธิสัตว์ ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ใน 19 ชั้นฟ้า 16 พรหมา 15 ชั้นดิน 14 ภูมิบาดาล 21 ภูมิ พระแม่ธรณี พระแม่คงคา ที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่นี้ พระภูมิเจ้าที่ ผีบ้านผีเรือน รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวร และเจ้าบุญนายคุณ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าที่เคยผูกพันกันมาในอดีตชาติ ให้มารับรู้รับฟังการขอขมา และขอถอนคำสาปแช่งที่มีต่อกันในอดีตและปัจจุบันของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ข้าพเจ้าชื่อบอกชื่อนามสกุล ปัจจุบันของท่าน ขอขมากรรมในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไป ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ต่อท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์ มีอำนาจ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด อย่าได้โกรธเคือง และอย่าได้จองเวรต่อข้าพเจ้าอีกต่อไป และโปรดถอดถอนคำสาปแช่งที่ให้แก่ข้าพเจ้า หรือคำสาปใดๆ อันเกิดจากข้าพเจ้าได้เป็นผู้กระทำหรือถูกกระทำจากท่านทั้งหลายก็ดี ขอจงดับสิ้นหมดไป คาถาขอขมากรรม อิมัง มิจฉาอธิฐานัง ปัจจุทธารามิ ทุติยัมปิ มิจฉาอธิฐานัง ปัจจุทธารามิ ตติยัมปิ มิจฉาอธิฐานัง ปัจจุทธารามิ ด้วยอานุภาพพระบารมีแห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ และด้วยบารมีแห่งองค์มหาโพธิสัตว์เจ้า และองค์มหาเทพ โปรดเมตตาและประทานพรแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ช่วยเปิดทางและแสงสว่างทั้งหลายทั้งทางโลกและทางธรรม และการดำรงชีวิตของข้าพเจ้าจงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ปะโตเมตัง ปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตัง นิพพานัง สุขโตจุติ อย่างไรก็ตาม ต้องบอกว่าหากท่านเลือกทำในวันดี ฤกษ์ดีได้ตามความเหมาะสม หรือหากเราตั้งมั่นมีจิตที่ดี ก็ย่อมได้รับผล ที่เหมือนกัน หากท่านได้เคยทำแล้ว จะเห็นผลลัพธ์ในตัวของท่านเอง ชีวิตจะดีขึ้นทันตาเห็น มีเงินมีทองตามความปรารถนานั่นเอง ท่านผู้ฟังครับความเชื่อเรื่องเจ้ากรรมนายเวรก็คือความเชื่อที่ว่าคนที่เคยอาฆาตพยาบาทกันมา หรือคนที่ผูกใจเจ็บต่อกันไว้ โดยที่เขาไม่ยอมปล่อยวาง เมื่อไม่ยอมปล่อยวาง แล้วจึงได้ผูกอาฆาตต่อกันด้วยจิตเพื่อติดตามผู้ที่ได้สร้างเวรกรรมที่ไม่ดีกับตนเอง โดยหวังจะให้ฝ่ายตรงข้ามได้รับโทษทัณฑ์ เช่นเดียวกับที่ตนเองได้รับความทุกข์อยู่ หรือให้สำนึกผิดต่อสิ่งที่เคยกระทำต่อกัน ซึ่งเกิดขึ้นในหลายลักษณะหลายรูปแบบ ยกตัวอย่างเช่น การทำงานของเราเองที่เริ่มต้นมาด้วยดีจนเกือบจะประสบความสำเร็จอยู่แล้ว แต่เจ้ากรรมนายเวรมีความอาฆาตแค้น เพราะเหตุที่เราเคยไปทำให้เขาประสบความหายนะในขณะที่เขา กำลังจะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกับเรามาก่อน จึงได้ก่อเหตุให้เกิดอุปสรรคมาขัดขวาง หรือเกิดหายนะทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกับเขาบ้าง ซึ่งอาจจะนับเหมารวมกับลัทธิเทพเจ้า หรือภูตผีปีศาจบันดาลก็ได้ โดยเจ้ากรรมนายเวรนั้นมีอยู่สองประเภทใหญ่ๆก็คือ เจ้ากรรมนายเวรที่ยังมีชีวิตอยู่ในภพปัจจุบัน และเจ้ากรรมนายเวรในภพอื่นในลักษณะของจิตวิญญาณ ซึ่งตัวเราเองต้องแยกให้ออกเพื่อจะได้เข้าใจเจ้ากรรมนายเวรที่แท้จริงของเรา ว่าท่านเป็นใคร 1. เจ้ากรรมนายเวรที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน เจ้ากรรมนายเวรประเภทนี้เราเห็นได้ในภพชาติปัจจุบัน คือเป็นคนที่ได้สร้างกรรมกับเรามาทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดี คือทำให้รักและเกลียดชังมาก่อนจึงได้มาอยู่ร่วมกัน 2. เจ้ากรรมนายเวรในลักษณะที่เป็นจิตวิญญาณ เจ้ากรรมนายเวรแบบนี้ออกจะดูเหลือเชื่อ เพราะเราไม่อาจจับต้องพิสูจน์ให้เห็นกันด้วยประสาทสัมผัสทั้งห้าได้ เปรียบไปก็เหมือนกับกระแสไฟฟ้าที่มองไม่เห็น แต่สามารถทำให้หลอดไฟสว่างได้ หรือเป็นได้เหมือนกับคลื่นวิทยุที่มองไม่เห็น ไม่มีเสียง ไม่มีรูป แต่กลับมาทำให้วิทยุเกิดเสียงได้ ความเชื่อเรื่องเจ้ากรรมนายเวรประเภทนี้ หากเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นผลของกรรมที่ได้ทำเอาไว้ในอดีต ได้ตามส่งผล อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยครูบาอาจารย์ อย่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง ท่านได้ให้นิยาม เรื่องเจ้ากรรมนายเวรไว้ว่า เจ้ากรรมนายเวรนี้ ตัวตนมันไม่มีหรอก มันเป็นเรื่องของกรรมที่เป็นอกุศลกรรมที่เราทำไว้ เจ้ากรรมนายเวรตัวจริงที่เราเคยทำเขาไม่มายุ่งกับเราหรอก หากไม่มีเจตนา อย่างเราฆ่าปลาตาย ปลาเขาก็ไม่มายุ่งกับเรา แต่ผลปรากฏของกรรม มันจะเล่นงานเราแทน เพราะถ้าปลาตัวนั้นมัวแต่นั่งจองเวรคอยลงโทษเรา แกก็ไม่ต้องไปเกิดพอดี ท่านผู้ฟังครับเจ้ากรรมนายเวรกำหนดชีวิตของเราอย่างไรนั้น ไม่ได้หมายความว่าเราต้องติดอยู่กับบ่วงกรรมนั้นไปตลอดชีวิต หากเรารู้ทันกรรมเหล่านั้นอย่างถูกต้องและมีสติแก้ไขอย่างถูกวิธี ชีวิตก็จะประสบความสำเร็จและมีความสุขได้ตลอดไป และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ ฝากทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวดีๆเหล่านี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ